เมื่อกี้เนี่ยครับมีช่อง 8นะมาสัมภาษณ์คุยกับผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุการก่อสร้าง จะทำยังไงดี ซึ่งก็มีตั้งแต่กรณีของ รถไฟเมื่อสัก3 วันก่อนเนี่ยนะครับหรือว่าเมื่อ วานซืนหรือวานนี้เนี่ยครับก็มีเรื่องของ ถนนพระราม 2ตัวทางด่วนที่อยู่ข้างบนเนี่ยถล่มลงมา ส่วนที่ รถไฟเนี่ยครับ ก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเครนถล่มลงมา หรือว่ากรณีของ อาคารสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็ถล่มลงมา เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยครับตอนที่สร้างอุโมงค์ขุดอุโมงค์เนี่ยครับที่แถวสระบุรีแถวนั้นเนี่ยครับอุโมงค์ก็ถล่มลงมาเหมือนกัน อย่างนี้นี่เราจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับ นะเรื่องที่สำคัญมากเลยเนี่ยครับเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากหรือเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะโดยเฉพาะที่ถนนพระราม 2เนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไรได้บ้างเนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ และอย่างบริษัทที่ รับผิดชอบอยู่เนี่ยก็คือที่ อิตาเลียนไทยจะทำยังไงดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย นะวันนี้ก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์เรื่องนี้สักหน่อยเนี่ยครับว่าทำไงดีนะแต่ว่าก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่สูญเสีย จากอุบัติเหตุต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับจริงๆเมื่อวานนี้ผมก็ประสบอุบัติเหตุเหมือนกันเนี่ยครับเนี่ยที่แขนนี่เดิน ชน กับมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เฉยๆเนี่ยครับผมไม่ได้มีอะไรเดินชนนี่เลือดไหลเป็นทางเลยเนี่ยครับ แต่ก็โชคดีนะเอาน้ำราดแล้วก็พลาสเตอร์แปะหายแล้วเรียบร้อยแต่นั่นเล็กน้อยมากนะครับ หรือเมื่อวานตอนเย็นนะผมก็เดินข้าม เรียกว่าเกาะกลางถนนเนี่ยครับ นะเดินเดินอยู่เกาะกลางถนนสะดุดเกือบล้มเหมือนกันเรียกจะล้มเนี่ยนะครับเอาหัวยื่นเข้าไปในถนนเนี่ยรถที่วิ่งมานี่อาจจะชนป่านนี้คงไม่ได้อยู่คุยกันแล้วก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อุบัติเหตุต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าการที่เราต้องมาระมัดระวังเหล่านี้เนี่ยนะครับนะมันก็ต้องมีมาตรการนะครับนะเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามีกรณีที่ การก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ทั้งหลายเนี่ยจะมีเขียนไว้ว่ากี่วันมาแล้วที่ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลย นะครับหรือถ้าเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องเกิดขึ้นให้น้อยที่สุดนะจะทำยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยและความรับผิดชอบเป็นยังไงบ้าง เมื่อนานมาแล้วเนี่ยครับประมาณ 3-40 ปีมาแล้วเนี่ยนะครับมีสายการบินชื่อ Lauda Air Lauda Air เนี่ยนะครับบินจากกรุงเทพเนี่ยไปยุโรป รู้สึกเป็นของเบลเยียมหรือประเทศไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยครับที่ยุโรปเดี๋ยวนี้สายการบินนี้ไม่มีแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเนี่ยสายการบินนี้เนี่ยวิ่งบินไปนะมีคนไทยที่มีชื่อเสียงหลายท่านเนี่ยครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบ้างนะครับ ปรากฏว่าเครื่องบินตกครับแถวเมืองกาญ โอ้การชดใช้ค่าเสียหายนี่มหาศาลเลยครับจนกระทั่งบริษัทปิดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาเนี่ยครับว่าถ้าเราทำความเสียหายขึ้นมาเนี่ยมีความรับผิดชอบมากมายเกิดขึ้น จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของ คนงานที่นู่นที่นี่ไม่ได้นะครับผู้บริหารหรือตัวบริษัทต้องรับผิดชอบเต็มๆเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย นะผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีต้องรับผิดชอบด้วยหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่น่าจะใช่นะครับอย่างเช่นท่านอนุทินบอกว่าเนี่ย ผู้ว่าการรถไฟน่าจะพิจารณาตัวเองนะครับจริงๆคงไม่ใช่นะครับอยู่ที่ผู้รับเหมานะไม่ใช่อยู่ที่ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คนละเรื่องกัน ทีนี้ในกรณีอย่างนี้เนี่ย <coughs> ก็มีมาตรการยังไงบ้างคือปกติแล้วเนี่ยในการก่อสร้างขนาดใหญ่ทั้งหลายเนี่ยหรือการก่อสร้างใดๆก็ตามเนี่ย มันก็มีเรื่องของ ISO นะครับเช่นว่า ISO 9001 นะครับเป็นมาตรฐานการทำงานทั่วไปผมเองก็บริษัทผมเองก็ได้รับ ISO 9001 เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ISO 14001 อย่างนี้เป็นต้น 14,000 แล้วก็1นะครับอันนี้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็มี ISO 45001 นะ45,000 แล้วก็1เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ safety อะไรพวกนี้เนี่ยครับ นะก็มีการปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ นะแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่แค่นั้นเนี่ยครับนะมาตรฐานการทำงานก็เรื่องหนึ่งแต่ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับนะเราจะทำไงดีนะกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับนะก็ มีคุณ ธนวิทย์บอกสวัสดีครับอาจารย์มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์เลือกตั้งตอนนี้ แต่พอดีวันนี้เราพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยตรงแต่นะครับนักข่าวก็ถามถึงเหมือนกันนะครับว่าพอดีมีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยจะมีกระทบถึงรัฐบาลหรือไม่อย่างไรนะครับนะแต่นี้เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ยก็อาจจะมีผลในเชิงบวกในเชิงลบก็ได้ถ้าทำคึกคักเข้มแข็งเนี่ยนะอาจจะมีผลในเชิงบวกนะแต่ถ้าเกิดว่าทำแล้วเหยาะแยะอะไรต่างๆอาจจะมีผลในเชิงลบได้เหมือนกันนะครับ นะทองคำน่าจะลงทุนไหมนะ คุณนานค่าเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องทองคำเนี่ยครับผมจะตอบไม่ได้นะครับนะ ผมเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เคยไปคุยกับนายกสมาคมทองคำเหมือนกันไปออกอากาศด้วยกันเนี่ยครับคนนึงพูดเรื่องทองผมก็พูดเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยนะก็คือว่าเราต้องมีมาตรฐานแต่นอกเหนือจากมาตรฐานแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานด้วยนะไม่ใช่มีแต่มาตรฐานลอยๆนะครับนะ แต่ประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ ประกันคุ้มครองของ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีคนทำงานนะคนทำงานอยู่กลางแดดเนี่ยครับนะความร้อนอะไรต่างๆมีการดูแลยังไงบ้างที่เป็นเรื่องของ ISO เนี่ยครับ45,000นะของแรงงานนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีการประกันทางวิชาชีพด้วยนะเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีการจ่ายเงินเยียวยา แต่อย่างเราได้แอร์เนี่ยขนาดว่ามีประกันเนี่ยครับจ่ายเงินเยียวยาก็ยังไม่พอนะบริษัทก็ต้องรับผิดชอบด้วย จนบริษัทเจ๊งไปแล้วนะเราได้แอร์เจ๊งไปแล้วเป็นต้น แต่ในกรณีนี้เนี่ยนะครับแน่นอนคือด่านแรกเนี่ยต้องมีเงินประกันนะมีผู้เสียชีวิตนะบริษัทจ่ายเงินเท่าไหร่อันนี้เราก็ไม่ได้ข่าวเลยใช่ไหมครับนะหรือใครมีข่าวก็ฝากบอกหน่อยนะครับแต่ถ้าได้ทราบนี่ยังไม่ได้มีข่าวนะว่ามี การประกาศให้ชดเชยยังไงบ้างหรืออาจจะเป็นหลักหมื่นหรือเปล่าเราไม่รู้เนี่ยครับนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันต้องมีการชดเชยนะ จ่ายทันทีนะเสียชีวิตไปจ่ายทันทีอะไรพวกนี้เนี่ยครับเป็นการเยียวยานะอย่างเช่นกรณีของ ความไม่สงบในชายแดนภาคใต้เนี่ยก็จ่ายนะ7.5 ล้านอย่างนี้เป็นต้นตายปุ๊บจ่ายเลยอย่างนี้เป็นต้นที่บางทีอาจจะจ่ายช้าบ้างเนี่ยครับแต่ว่าต้องพยายามจ่ายให้เร็วที่สุดแต่ต้องมาแสดงความรับผิดชอบมันเสียชีวิตไปกี่คนกี่คนต้องจ่ายกันไปเป็นต้นนะครับหรือในกรณีรถไฟเนี่ยเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับไอ้กรณีอย่างนี้นี่ ผู้ที่บริสารอยู่กับรถไฟเนี่ยครับก็ต้องมีการจ่ายเหมือนกันใช่ไหมครับ ทีนี้นอกเหนือจากการมีประกันเนี่ยครับซึ่งเราไม่มีหรือมีแต่ว่าไม่ได้ประกาศตัวเลขชัดเจนเนี่ยนะสร้างความอึดอัดหาวเรอให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมากนะครับ แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะมันก็ต้องมีกฎหมายบางอย่างที่ระบุไว้ชัดเจนด้วยนะครับนะอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นอย่างนี้เนี่ยครับนะหรือเกาหลีใต้เนี่ยมีกำหนดชัดเจนเนี่ยครับว่ามีพรบเรื่องเกี่ยวกับการรับผิดชอบของผู้บริหารของบริษัทถ้าเกิดมีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยครับซึ่งก็มีอุบัติเหตุเหมือนกันนะครับอย่างเช่นกรณีที่รถไฟฟ้าใต้ดินที่ สามเสนใช่ไหมครับยุบตัวลงมาอย่างนี้เนี่ยปรากฏการณ์นี้เคยเกิดที่ประเทศจีน เกาหลีก็มีญี่ปุ่นก็มีนะไต้หวันก็มี อย่างเงี้ยนะพอเกิดอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับนะผู้บริหารบริษัทต้องรับผิดชอบด้วยนะครับอาจจะถือเป็นคดีอาญาเข้าคุกไปก่อนหรืออะไรยังไงก็ตามเนี่ยนะครับนะเป็นสิ่งที่ต้องมาพิจารณาเหมือนกันนะแต่ไปแบบลอยนวลแบบว่าฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เป็นคนสั่งไม่ได้เป็นคนคุมโดยตรงนู่นไปจัดไล่เบี้ยกับพวก ผู้รับเหมา รถบริษัทผู้รับเหมาช่วงหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับอาจจะไม่ได้นะนี่เป็นเรื่องที่ซีเรียสนะถ้าไม่นั้นมันก็โยนกลองกันอันนี้เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งนะของการโยนกลองนะเราจะไปโยนกลองกันนี่คงจะไม่ใช่ที่นะครับนี่เป็นเรื่องที่เราต้องมาพิจารณากันนะครับจะไปโยนกลองกันนี่อาจจะไม่ได้นะ ทีนี้เราจะทำยังไงดีนะถ้าเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยครับนะ ซึ่งมีหลายต่อหลายกรณีเนี่ยครับที่เกิดขึ้นเนี่ยครับอย่างในอเมริกาเนี่ยครับก็พูดถึงเรื่องของ insurance ในเรื่องของการประกันทางวิชาชีพเนี่ยครับนะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะนอกเหนือจากเรื่อง insurance เหล่านี้แล้วเนี่ยครับนะก็ต้องมีเรื่องนโยบายที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับว่าเราจะทำยังไงดีนะครับอย่างเช่นกรณี insurance เนี่ยมี specialized นะครับ insurance สำหรับกรณีที่มีอย่างนี้เกิดขึ้นต้องจ่ายหนักนะครับเพราะถ้าขืนปล่อยไว้นะมันคงจะสร้างปัญหาอึดอัดหาเรอให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างแน่นอนนะนี่เป็นเรื่องที่ก็ต้องว่ากันไปนะครับว่าเราจะไป ประกันทางวิชาชีพอย่างไรบ้างนะครับนะแต่ที่แน่ๆคือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับจะไปพ้นผิดนี่คงจะไม่ได้นะครับจะไปพ้นผิดนี่คงจะไม่ได้ต้องได้รับผิดนะที่เกี่ยวข้องเหล่านี้เนี่ยครับนะก็เลยขออนุญาต ขอโทษทีนะครับขอแชร์ไปในกลุ่มต่างๆหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ อาชา ดูสิยังไงไหม โอเค ขออนุญาตนิดนึงนะครับดูหน่อยนะโอเค อึด โอเคนะครับต่อนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องมีความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นนะครับหรืออย่างในเยอรมนีนะครับในเยอรมนีเนี่ยคนดูมาเนี่ยครับก็มีเรื่องของ Occupational Safety and Health Act เนี่ยครับ เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะที่นั่นนี่เราจะแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งอย่างบ้านเราเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับนะหรือแทบทุกประเทศเนี่ยครับโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาบ่อยครั้งเนี่ยนะมันคงไม่มีนะแต่กรณีบ้านเรานี่เราเห็นมาแล้วใช่ไหมครับตึกสตงถล่มมันทั้งตึกนะโอ้โหมันสร้างและตัวทั้งตึกได้ยังไงนี่ถ้าเกิดว่ามีคนสตงทำงานอยู่แล้วมันถล่มมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะนี่เรื่องหนึ่งเนี่ยครับหรือในกรณีของ ถนนพระราม2เนี่ยที่เป็นทางยกระดับเนี่ยครับนะ อยู่ข้างบนเนี่ยเกิดว่าสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับมีคน เรียกว่าวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยครับมันถล่มลงมาเนี่ยนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยถล่มลงมาเนี่ยครับรถ10ล้อรถธรรมดาทั้งหลายวิ่งกันอยู่รถบัสนะคนเป็น10 คนอยู่ในนั้นเนี่ยตกลงมาแล้วมาทบถึงข้างล่างอีกโอ้โหนี่คงจะแย่เลยเนี่ยครับนะอันนี้ทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือกับประเทศไทยของเราเหมือนกันนะครับนะเกิดความไม่น่าเชื่อถือในแง่ที่ว่าโอ้บ้านเรานี่อะไรต่างๆนี่มันเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลานะอาจจะทำให้กันไม่น่าเชื่อถือที่จะมาลงทุนในบ้านเรานะครับนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามาลงทุนในโครงการอสังหาริมทรัพย์หรือโครงการ infrastructure ต่างๆเนี่ยครับนะก็ต้องพิจารณาเรื่องเกี่ยวว่าผู้รับเหมานะครับว่าผู้รับเหมาต่างๆนั้นเนี่ยเราจะ เป็นผู้รับเหมาที่เชื่อถือได้เปล่า แต่ตอนนี้ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าผู้รับเหมาของเราเนี่ยครับนะมักจะเป็นผู้รับเหมาที่เรียกว่า รับเหมาช่วง ซึ่งผู้รับเหมาช่วงเหล่านี้เนี่ยครับมาจากไหนอ่ะนะก็มาจากประเทศจีนเยอะเหมือนกันเลยนะครับนะอย่างที่เราทราบอยู่เนี่ยครับนะมีคนจีนนะมีเข้ามารับเหมาก่อสร้างกันเยอะมากเนี่ยครับและอย่างนี้เราจะทำยังไงดีนะครับนะขอจะแชร์นิดนึงนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต่อนะครับนะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับซึ่ง บางคนก็เลยคิดเหมือนกันเนี่ยครับนะว่าเนี่ยสมมติถ้าเกิดเรา ไปอยู่ในอาคารนะ ที่ผู้รับเหมาจีนสร้างแล้วก็ใช้เหล็กจีนสร้างมันจะมีมาตรฐานไหมนะครับ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเรื่องการตรวจสอบเนี่ยครับไม่ใช่ตรวจสอบระหว่างก่อสร้างอย่างเดียวเนี่ยครับตั้งแต่ต้นนะครับว่าเหล็กนี่ได้มาตรฐานไหมนะการก่อสร้างได้มาตรฐานหรือไม่นะแต่ว่าอย่างที่เราทราบมาอยู่เนี่ยครับการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงของเรานั้นเนี่ยนะสมัยนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีการตรวจสอบมากมายนะครับเป็นสมัยรัฐบาลหลังจากการรัฐประหารเนี่ยครับอาจจะไม่มีการตรวจสอบอะไรกันมากมายเนี่ยลงนามกันไปเนี่ยครับซึ่ง อาจจะทำให้เรามีผู้รับเหมาก่อสร้างผู้ ควบคุมงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับที่ไม่ได้มาตรฐาน นะอย่างเช่นตอนที่อุโมงค์ถล่มนะที่อุโมงค์ถล่มเนี่ยครับใน แถวสระบุรีเนี่ยครับ นะปรากฏว่าไงครับนะคนที่เสียชีวิตอยู่ในนั้นเนี่ยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นคนงาน ประเทศเพื่อนบ้านนะคนงานไทยไม่ได้เข้าไปด้วยนะครับเป็นรปภ.อยู่ด้านนอกนะก็อาจจะไม่ต้องการคนงานไทยเนี่ยครับใช้แรงงานประเทศเพื่อนบ้านและผู้คุมงานซึ่งเป็นคนจีนอีกสักคนสองคนเนี่ยครับเสียชีวิตอยู่ในนั้น แสดงว่าอะไรแสดงว่าการก่อสร้างต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราใช้ผู้คุมงานประเทศจีนหรือว่าวิศวกรจีนอย่างนี้เป็นต้น ถ้าทราบไหมว่าใน EEC เนี่ย EEC ก็คือ Eastern Economic Corridor นะครับ Eastern Economic Corridor เนี่ยหรือว่าระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกนะครับในระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเนี่ยมีกฎหมายก็เป็นพระราชบัญญัตินะครับเขาเขียนไว้มาตราหนึ่งเนี่ยนะบอกว่า ถ้าเกิดคนต่างชาติเนี่ยมาประกอบธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นงานทางวิชาชีพนะครับนะ ไม่ต้องใช้ใบอนุญาตไทยนะใช้ใบอนุญาตที่ได้จากต่างประเทศได้เลยนะครับอย่างเช่นว่าวิศวกร นะหมอสถาปนิกหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับที่เป็นมีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยไม่ต้องขอใบอนุญาตจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะหรือไม่ต้องขออนุญาตจากสภาสถาปนิกนะครับหรือไม่ต้องขออนุญาตจากสภาวิชาชีพบัญชีอย่างนี้เป็นต้นนะครับทำได้เลย นี่ผมก็เลยเป็นห่วงเหมือนกันเนี่ยครับว่าต่อไปเนี่ยถ้าพวกนี้มาทำอย่างนี้เนี่ยครับแล้วก็เกิดปัญหาอย่างที่ระยองเราคงเห็นใช่ไหมระยองหรือชลบุรีเนี่ยที่ก่อสร้างแล้วเนี่ยครับก่อสร้างไปมาปรากฏว่าโรงงานถล่มนะพอโรงงานถล่มเนี่ยผู้เสียชีวิตจำนวนมากเนี่ยเป็นแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านของเรา นะอย่างนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญเนี่ยครับมีการแห่ศพด้วยอะไรต่างๆนะนี่แสดงว่าถ้าเรามีใบอนุญาตที่ไม่ได้รับการรับรองในประเทศไทยนะแต่เป็นใบอนุญาตที่ได้รับการรับรองจากต่างประเทศอะไรก็ตามเนี่ยครับอย่างนี้นี่มันจะเป็นยังไงนะมันจะมีปัญหาหรือไม่นะครับนะแล้วก็มันจะทำให้ มาตรฐานของประเทศนั้นๆเนี่ยแย่ลงหรือเปล่านะครับอย่างในวงการอสังหาริมทรัพย์นะครับวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ย คือจริงๆวงถ้าทุกวงการเนี่ยครับทั่วโลกเนี่ยผมไม่เคยยอมอย่างนี้นะครับนะแต่ว่าอย่างในวงการอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอย่างเช่น อาชีพที่ คนรู้จักมากที่สุดอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออาชีพนายหน้าอย่างผมนี่เป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินนะครับอาชีพนายหน้าเนี่ยสมมติถ้าเราไป ขายบ้านหรือขายคอนโดให้กับชาวสิงคโปร์ที่ สิงคโปร์เนี่ยครับเช่นที่ไบเทคก็ที่ นะที่ซันโตซานะซันโตซาเนี่ยนะครับหรือที่ไหนๆก็ตามเนี่ยเรา จะจองบ้านอะไรต่างๆเนี่ยครับเราไปขายไม่ได้นะเพราะเราไม่มีใบประกอบวิชาชีพเป็นนายหน้าที่นั่น ขายไม่ได้ นะต้องให้คนท้องถิ่นมาช่วยขายด้วยถ้าเขาจับได้ว่าเราอยู่ดีไปขายส่งเดชเนี่ยครับเซลล์ที่ไปเนี่ยติดคุกนะหรือผู้จัดการเจ้าของบริษัทอยู่เนี่ยก็ติดคุกเหมือนกันถูกปรับอีกต่างหาก นะเพราะเขารักษาผู้ที่ทำงานในวิชาชีพของเขาในประเทศเขาโดยเคร่งครัดต้องมีการควบคุมโดย Council of Estate Agent นะครับก็คือคณะกรรมการควบคุมเรื่องนายหน้าคณะกรรมการควบคุมเรื่องประเมินค่าทรัพย์สินหรือคณะกรรมการควบคุมเรื่องเกี่ยวกับสถาปนิกวิศวกรอะไรก็ต้องมีแบบนี้นะครับจะปล่อยให้ คนต่างชาติเนี่ยมาทำอย่างนี้ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้เป็นการแย่งอาชีพคนไทยด้วยนะคือแทนที่เราจะจ้างวิศวกรคนไทยสถาปนิกคนไทยเราก็ต้องไปจ้างสถาปนิกจีนหรือสถาปนิกจากเมืองนอกเนี่ยครับนะซึ่งแย่งอาชีพคนไทยทำอีกต่างหากอย่างนี้จะไหวไหมนะฮะมันคงไม่ work ใช่ไหมครับนะดังนั้นถ้าเรานะในฐานะที่เป็นผู้ที่ ประกอบอาชีพในประเทศไทยเนี่ยครับเราไม่มีการปกป้องวิชาชีพอันนี้เนี่ยก็จะแย่แล้วก็สุดท้ายก็ส่งผลก็คือว่าเนี่ยตึกถล่มนะครับนะเครนถล่มนะตัวทางด่วนที่อยู่ข้างบนก็ถล่มอีกเหมือนกันนะหรือถ้ำนะที่เราทำอุโมงค์มุดเข้าไปเพื่อที่จะทำให้รถไฟเราวิ่งผ่านทะลุภูเขาเนี่ยครับถล่มอีกเหมือนกันนะซึ่งเงียบเรื่องก็เงียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นเมืองนอกอย่างที่ว่าเนี่ยไอ้บริษัทรับเหมานั้นเนี่ยอาจจะถึงขนาดต้อง ล้มละลายไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่บ้านเราเห็นนักข่าวบอกนะครับว่า สำหรับบ้านเราเนี่ยเขาให้หยุด15 วัน 7 วันหรือ15 วันอะไรมองนั้นเนี่ยครับนักข่าวก็ถามเหมือนกันแล้วมันพอไหมที่จะไปสืบสวนสอบสวนนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันพอหรือเปล่านะครับนะแล้วก็ยกเลิกสัญญาได้หรือเปล่านะถ้าเกิดเหตุเหล่านี้ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ต้องดูในสัญญาเขาเขียนไว้ว่าไงแต่ถ้าเป็นเมืองนอกอย่างเช่นเกาหลีญี่ปุ่นนะ พวกนี้นี่ไม่ใช่แค่ยกเลิกสัญญาอาจจะต้องถึงขนาดว่า ต้องจับเจ้าของบริษัทไปติดคุกด้วย <laughs> นะครับหรือว่ามีโทษรุนแรงนะในฐานะที่เป็นอาชญากรรมด้วยไม่ใช่เฉพาะคดีทางแพ่งอะไรมองนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบต่อผู้เกี่ยวข้องนะครับจะปล่อยให้มีอุบัติเหตุไม่ได้เลยนะเรียกว่าอุบัติเหตุแทบกับศูนย์แทบจะเท่ากับศูนย์หรือมันจะมีปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันหรือบ่อยๆครั้งเนี่ยไม่ได้ นะอย่างที่เราทราบอยู่เนี่ยที่ถนนพระราม2เนี่ยครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะมีคนทำสถิติไว้เหมือนกันเนี่ยครับว่าอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเยอะมากแล้วนะตั้งแต่ก่อสร้างอันนี้มาเนี่ยครับนะแต่ว่าก็เงียบไปเป็นระยะระยะเนี่ยครับเหมือนกับคลื่นกระทบฝั่ง นะเราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปคงไม่ได้นะดังนั้นถ้าเกิดรัฐบาลที่รักษาการนี้เนี่ยครับหาเสียงด้วยกัน แสดงท่าทางคึกคักหนักแน่นอะไรต่างๆเนี่ยครับอาจจะได้เสียงก็ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราหน่อมแนมทำไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียงอีกเหมือนกันนะนี่เป็นเรื่องที่ต้องมาดูนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าในกรณีที่ อุโมงค์เนี่ยครับนะที่เป็นอุโมงค์ ที่ถนนสามเสนเนี่ยครับ ผู้รับเหมา เป็นบริษัทไหนเนาะ อ้าวนี่ครับ นะผู้รับเหมาอุโมงค์รถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงสามเสนที่ถล่มเนี่ยนะครับอันนี้เป็นของบริษัทช.การช่าง นะ 55% และบริษัทซิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นอีก 45% อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันเนี่ยครับนะหลังเหตุการณ์ถนนยุบเนี่ยช.การช่างได้ดำเนินการแก้ไขโดยเทปูนและก็ปรับปรุงพื้นที่อย่างเร่งด่วนอันนี้ก็ไม่รู้เป็นการแก้ไขที่ถูกมากแค่ไหนเนี่ยครับเพราะยังไงทั้งใต้ดินก็ต้องขุดต่อไปใช่ไหมครับนะแล้วคุณเทปูนลงไปอย่างนี้นี่มันจะช่วยแก้ปัญหาหรือต้องขุด ทิ้งอีกเปล่าเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องมาว่ากันไปแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีบริษัทซิโนไทยและช.การช่างไม่ใช่อิตาเลียนไทยนะครับแต่ที่อิตาเลียนไทยคงจะเป็นกรณีของตึกถล่มที่สตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็เนี่ยนะครับที่พระราม2หรือที่ โคราชหรืออุโมงค์รถไฟที่สระบุรีเรื่องไงนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ อยู่ในความรับผิดชอบที่เกี่ยวข้องเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดกรณีนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดกรณีนี้เนี่ยที่พระราม2หรือที่ โคราชเนี่ยเกิดสร้างโดยรับเหมาโดยบริษัทซิโนไทยจะเป็นยังไง <laughs> น่าคิดอีกเหมือนกันเนี่ยครับนะ ในกรณีของ ผู้รับเหมา ที่อุโมงค์รถไฟเนี่ยครับ รถไฟถล่ม ที่สระบุรีมั้งนะครับ อันนี้เป็นใคร นะกรณีเหตุการณ์ออกสามเสนไม่ใช่นะครับสระบุรี ภูเขาเนี่ยครับ พูดถึงเรื่องของที่อาซีสระบุรีอาจจะไม่ใช่สระบุรีอาจจะเป็นจังหวัดนครราชสีมานคร ศรีปากช่องหรือไงเนี่ยครับ อุโมงค์ภูเขาเนี่ยโอ้ รถไฟอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับนะช่วงคลองไผ่นะครับปากช่องอันไม่ใช่สระบุรีนะผมพูดผิดนะที่คลองไผ่เนี่ยตำบลจันทึกอำเภอปากช่องเนี่ยเมื่อปลายเดือนสิงหาคม 2567 นะครับทำให้คนงานเสียชีวิต3รายเป็นวิศวกรจีน1คนเนี่ยครับคนขับรถแบ็คโฮ จีนอีก1คนนะครับและคนขับรถบรรทุกพม่าอีก1คนนะครับติดอยู่ภายในและเสียชีวิตทั้งหมดนะใช้เวลากู้ประมาณถึง128ชั่วโมงนะครับนี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผู้รับเหมา นะครับ ดินเกิดกรณีเกิดดินสไลด์เนี่ยครับอันนี้ ผู้รับเหมาคือบริษัทนวรัตน์พัฒนาการนะครับมีการจ้าง รับเหมาช่วงต่อก็คือบริษัทไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์อุตสาหกรรม TIE และผู้รับเหมาช่วงชาวจีนนะฮะ ก็คล้ายๆตึกสตงเนี่ยครับผู้รับเหมาช่วงจีนเนี่ยครับนะซึ่งเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยครับอันนี้ก็เกิดขึ้นคลองไผ่นะครับนครราชสีมาขอโทษนะครั้งแรกๆนี่ผมช่วงแรกๆผมพูดถึงว่าสระบุรีละลีนะไม่ใช่สระบุรีเลยนะครับเป็นนครราชสีมานะช่วงคลองไผ่นะครับปากช่องนะอันนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนสิงหาคม 2567 นะครับเป็นปัญหาเรื่องสภาพดินและระบบการทำงานนะระบบการทำงานเนี่ยสำคัญนะมี ISO เปล่าแล้วก็มีการควบคุมที่ดีหรือเปล่าแต่ถ้ามาจากประเทศจีนนี่เขาคงไม่ได้สนใจเรื่อง ISO เนี่ยครับนะผู้รับเหมาหลักก็บอกคือบริษัทนวรัตน์พัฒนาการนะอันนี้ไม่ใช่มา ซิโนไทยนะไม่ใช่ อิตาเลียนไทยละนะครับแต่ก็มีรับเหมาครับผู้รับเหมาจีนนะครับนะอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ที่บอกว่าเป็นของนวรัตน์พัฒนาการขอโทษทีเป็นของทางซิโนไทยเนี่ยครับที่สามเสนเนี่ยผู้รับเหมาช่วงเนี่ยเป็นจีนอีกหรือเปล่ามันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ กรณีของ ทางด่วนเนี่ยครับนะทางด่วนการก่อสร้าง ทางด่วน เนี่ย พระรามสอง ผู้รับเหมา ผู้รับเหมาเป็นใครเปิดชื่อ10ผู้รับเหมาเนี่ยครับช่วงเอกชัยบ้านแพ้วหมื่นกว่าล้านเนี่ยครับเป็นใครบ้างนะครับ นะอันนี้ก็เป็นผู้รับเหมา มี 1.8 ล้านนี่มีใครบ้างเนี่ยครับโอ้นี่ มีบริษัทอุดมศักดิ์เชียงใหม่นะครับกิจการร่วมค้ากรุงธนไทยนะครับ VN กรุงธนเอนจิเนียริ่งบางแสนมหานครนะครับร่วมค้า UNS อะไรพวกนี้เนี่ยครับแต่ว่าภายในไส้ในทีแล้วเนี่ยนะครับเป็นบริษัทจีนอีกหรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกันเนี่ยครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะแต่ยังไงก็ทำนี่คือเรื่องราวเนี่ยครับนะโดยสรุปแล้วก็คือว่า ในการที่มีการรับเหมาแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยครับนะมันควรจะมีในสัญญาให้ชัดเจนเนี่ยครับว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยต้องชดใช้ชีวิตนะแล้วก็ทรัพย์สินที่เสียหายไปหรือบาดเจ็บเนี่ยรายละกี่ตังค์นะต้องมีเงินกองทุนนี้ไว้เลยอย่างนี้เป็นต้น นะเยียวยาทันที นะนั่งรถไฟมาอยู่เฉยๆป๊อกเสียชีวิตอย่างนี้เนี่ยครับเยียวยาทันทีนะจาก7.5 ล้านเหมือนกับกรณีผู้ กรณีความไม่สงบในชายแดนภาคใต้นะหรือกรณีเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับ7.5 ล้านหรือบาดเจ็บเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับก่อนไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีมาตรการอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับเพื่อเป็นการเยียวยา แต่ถ้าปล่อยให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขนาดนี้เนี่ยนะครับนะ คงต้องเลิกลากันไปเนี่ยครับหาผู้รับเหมาใหม่ มาทำต่อ นะมีการจ่ายค่าปรับในสัญญาก็ต้องรัดกุมใช่ไหมครับว่ามีค่าปรับเท่าไหร่ในฐานะที่ทำความเสียหายอย่างนี้แล้วเลิกจ้างเนี่ยครับเขาจะเรียกร้องความเสียหายไม่ได้นะเราต่างหากรัฐบาลต่างหากต้องเรียกร้องความเสียหายจากผู้เกี่ยวข้องอย่างนี้เนี่ยครับเพื่อจะได้เปิดทางให้คนอื่นมาทำสวมรอยต่อทำได้เลยนะอันนี้ก็ต้องมีความโปร่งใสแบบนั้นนะหาไม่มันก็ไม่มี มาตรการใดๆที่จะทำจริงจังเนี่ยหรืออาจจะทำจริงจังเฉพาะแบบไฟไหม้ฟางในช่วงแรกนะหลังจากนั้นก็ตัวใครตัวมันอีกแล้วนะอย่างนี้นี่คงจะไม่ได้นะครับ ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับเผื่อมีความคิดเห็นในแง่ใดแง่หนึ่งหรือไม่เนี่ยนะครับนะ มีไหม โอเค ดูในนี้แล้วกันนะครับใน Facebook นี่นะครับมีไหม บริษัทก่อสร้างในไทยส่วนใหญ่แต่ละโครงการมีจีน 50% นะอันนี้จะมีปัญหาเหมือนกันเนี่ยครับนะที่เมืองจีนนี่ก็น่าคิดเหมือนกันใครจะกล้าขึ้นครับอาจารย์นี่เสียวเหมือนกันเนี่ยครับนะจะกล้าขึ้นหรือเปล่า นะมีของอนุทินด้วยนะก็คงหมายถึงกรณีของที่ ก่อสร้างที่ถนนสามเสนนะครับโรงพยาบาลวชิระนะครับ คุณเปี่ยมรัตน์บอกสวัสดีครับสวัสดีครับนะคุณ สวัสดีครับคุณเปี่ยมรัตน์นะครับ คุณตันตีเนี่ยนะครับขอประทานโทษ China Railway นะผมว่ามีกลิ่นเรื่องใบอนุญาตครับอาจารย์นะเอาที่กรณีของ สตงเนี่ย China Railway Number 10 คือ China Railway เนี่ยเป็นบริษัทจีนนะครับเป็นบริษัทจีนเนี่ยมี China Railway Number 7 Number นู้น Number นี้เนี่ยไปตามประเทศต่างๆเนี่ยครับแต่ China Railway Number 10เนี่ยมาเมืองไทย ก็คล้ายอาจจะคล้ายๆกับอุลตร้าเซเว่นนะ อุลตร้าแมนอะไรพวกนี้นะครับมี China Railway คือ China Railway เนี่ยมันเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนนะครับเป็น ชื่อว่า China Railway ก็ต้องทำรถไฟใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ทำเพราะรถไฟนะ ผมไปที่เมืองจีนเนี่ยหลายเมืองเนี่ยครับปรากฏว่า China Railway มีบริษัทลูกที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นสร้างบ้านจัดสรรขายนะฮะสร้างคอนโดขายอะไรพวกนี้เนี่ยครับอันนี้ก็สร้างโดย China Railway เป็นบริษัท ระดับประเทศแล้วก็ไปทำตามเมืองต่างๆนะก็ต้องแข่งขันกับบริษัทในท้องถิ่นด้วยนะครับนะมันเป็นอย่างนั้นนะ โอเคนะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะเรียนให้ทราบเนี่ยครับนะ โอเคมีอีกไหม ไม่มีนะ โอ้มีดูอยู่เยอะนะครับเครื่องนี้ใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้มั้งนะครับเรื่องนี้นะดูใน TikTok หน่อยนะครับใน TikTok อายุ 19 อยากทำงานธุรกิจในหน้าได้เลยนะครับไปศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับ ลุงโอเลี้ยง <laughs> ลุงโอเลี้ยงคงจะเป็นผู้ที่มาฟังเนี่ยนะครับคุณลุงโอเลี้ยงอสังหาริมทรัพย์กับการลงทุนอันไหนเดียวกันก็อสังหาริมทรัพย์ก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะครับนะ ความรับผิดชอบของผู้รับเหมานะครับก็ต้องมีกำหนดชัดเจนนะว่าต้องมีจ่ายเงินเท่าไหร่มีปุ๊บมีกองทุนไว้เลยนะเป็นต้นนะไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาบอกไม่มีตังค์เจ๊งแล้วอะไรไม่ได้นะครับ ปกติเนี่ยนะปล่อยเช่าเขาได้ค่าคอมกันกี่เปอร์เซ็นต์ครับก็ถ้าปล่อยเช่านี่12 เดือนก็ได้1 เดือนนะครับ ไทยกับเขมรใครจบก่อนกันครับน่าคิดอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับจริงๆก็น่าจะไม่น่าจะรบกันนะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านกันแท้ๆแต่สมัยก่อนก็รบกันเรื่อยนะครับแม้แต่นอร์เวย์กับสวีเดนก็ตีกันเหมือนกันนะครับเหมือนกับไทยกับพม่าคล้ายๆกันในประวัติศาสตร์เดี๋ยวนี้ก็เลิกตีกันแล้วนะครับ มีถามแปลกๆนะครับเป็นนักมวยปล้ำ WWE นี่จะรวยไหมนะครับ โอ้อยากทำโรงแรมใช่ไหมครับอยากจ้างที่ปรึกษาผมเป็นที่ปรึกษาได้เลยนะทำโรงแรมวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการพัฒนาโรงแรมนะครับ โอเคมีอีกไหมแอบเชียร์ คุณอาอยู่นะครับทุกวันนี้นะ นายซีเคมีสินทรัพย์อยู่เท่าไหร่อันนี้เขาก็ไม่เคยเปิดเผยชัดเจนนะครับ ประชากรไทยลดลงเรื่อยๆบ้านจะถูกลงไหมชัวร์เลยครับไม่ถูกลงนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยประชากรลดลงนะแต่ว่าก็ยังมีเพิ่มการซื้อบ้านเพิ่มขึ้นนะการสร้างบ้านใหม่เพิ่มขึ้นเพราะของเก่านี่เขาก็ล้าสมัยไปแล้วนะครับนะโอเคอ่ะก็คงอยากคุยกันพอสังเขปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวว่างมาคุยกันต่อนะครับนะแต่ขอแสดงความเสียใจกับผู้วายชนผู้เสียชีวิตเนี่ยครับจากกรณีนี้นะครับไม่น่าตายเลยนะครับนะอันนี้ก็ในแง่หนึ่งเนี่ย เราต้องให้ผู้รับเหมารับผิดชอบเต็มที่แต่ในแง่หนึ่งเนี่ยครับนี่เป็น สิ่งที่เราต้องเตือนใจเราเองเนี่ยครับว่าอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยการเสียชีวิตต่างๆเนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราต้องปลงมรณานุสตินะว่าเราอาจจะมีโอกาสเกิดอย่างนี้ขึ้นมาได้นะเราฝันไปไกลเหลือเกินวันรุ่งขึ้นอาจจะโดนรถตามเมาโดนรถตามเมาคือโดนรถชนเอาอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นก็ต้อง ทำใจไว้ด้วยเผื่อไว้แล้วเราก็ต้องเตรียมตัวไว้นะว่าจะโอนตังค์ให้ลูกหลานยังไงนะหรือเราจะไป ทำอะไรให้มันแล้วเสร็จเร็วๆเราจะได้แบบว่าหมดภาระนะหรือเราเสียสละชีวิตเราหรือว่าตัวเราเองเพื่อสังคมยังไงเราจะได้ตายอย่างมีค่านะตายอย่าง หนักแน่นดั่งภูผาไม่ใช่ตายอย่างเบาบางอย่างขนนกอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะค่อยคุยกันใหม่แล้วกันนะครับ